มากันในประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับค่าแรงขั้นต่ำกันนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ในฝั่งตัว sector ด้วยนะครับเอ่ออย่างที่อ่านไปในฝั่งตัว part กลยุทธ์นะครับสุดท้ายจบด้วยการขึ้นเฉลี่ยประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็อาจจะถูกใจบางคนแล้วก็ไม่ได้ถูกใจบางคน นะครับแต่ว่าเรามาวิเคราะห์กันในเชิงของตัวตลาดทุนแล้วก็เศรษฐกิจกัน นะครับเรื่องแรกนะครับทางคุณรัตศักดิ์ นักเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับ ได้มีการทำการศึกษาข้อมูล นะครับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับพบว่า correlation ของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ นะครับกับ consumption เนี่ย correlation เนี่ยมันสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกง่ายๆคือแทบจะเป็นกราฟเดียวกันเลย แทบจะเป็นกราฟเดียวกันเลย นะครับนั่นก็คือแน่นอนครับบ้านเราเนี่ยรายได้หลักของบ้านเราของคนในบ้านเราเนี่ยมันคือเรื่องค่าแรงเรื่องผลตอบแทนเรื่องโบนัส ซึ่งมันก็คนละแบบกันนะครับอย่างของสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศพัฒนาอันดับหนึ่งของโลก จี ดี พี สูงสุดแบบนี้ นะครับซึ่งมันเป็น develop market ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ากำลังซื้อนะครับหรือว่า wealth ของคนส่วนใหญ่ของในคนในอเมริกาเนี่ยนะครับมันมาจากตลาดทุน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเวลาตลาดทุนไม่ว่าจะเป็น ประกันการเงินธนาคารคริปโตทองคำพันธบัตรทุกอย่างเวลามันมีการเก็งกำไรกันเนี่ยแล้วมัน new high เหมือนกันหมดเนี่ย จะเห็นได้เลยว่า consumption ของในสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นห่วง คือตอนนี้ คนในสหรัฐอเมริกาเนี่ย saving เนี่ยเริ่มหมด ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาคือถ้าใครจำได้คือในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็มีความพยายามจะบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาน่ากลัวอันตรายน่ากลัวอันตรายจะ hard landing ไหมทำได้เลยผมจำได้ในช่วงเวลานั้นน่ะบางคนพูดถึง stagflation ซึ่งเราก็บอกว่ายัง เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นการ draw down เงินออมหรือว่า saving ที่มันเคยทำมาเอาออกมาใช้ นะครับซึ่งอย่างตอนนั้นน่ะเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเคยมีการเอ่อ reserve ตัว cash ต่อ total asset เนี่ยสูงถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำระดับ record high ซึ่งไม่แปลกเพราะบริษัทก็ไม่กล้าลงทุนไม่กล้าจ่ายปันผลเพราะโควิด ก็ save ไว้ก่อน หลังจากนั้นเห็นไหมครับบริษัทก็ซื้อหุ้นคืนลงทุนซื้อหุ้นคืนลงทุนใช้จ่ายปรากฏหุ้นก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้น แน่นอนคนเหมือนกันตอนคนอยู่ในโควิดมันก็ new high กันหมดไม่มีใครกล้าใช้จ่ายก็ saving สูงกันหมดหลังจากนั้นคนก็ค่อยๆเอาเงิน save ออกมาใช้เศรษฐกิจมันเลยยังไม่ชะลอ แต่ตอนนี้ saving มันเริ่มหมด Saving มันเริ่มหมด แต่ wealth ที่ generate effect ออกมาจากตลาดทุนเนี่ยมันยังหล่อเลี้ยง consumption ได้อยู่ อันนี้ผมพูดถึงมิติในรูปแบบใหม่นะ ผมจะไม่ได้พูดถึงแบบแบบเอ่อแบบพวกแบบเอ่อพวกแบบกฎของอดัมสมิธหรือว่าเคนเซียนหรือว่านีโอคลาสสิคอลอันนั้นไม่ได้พูดถึงนะ ผมนับเฉพาะนับนับในแง่ของรุ่นเศรษฐศาสตร์ที่แบบดู wealth จาก saving มาช่วย ดู wealth จาก generate effect จากตลาดทุนแบบนี้ ซึ่งอเมริกาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วตรงนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ส่วนจีนนะครับ ก็ถ้าเล่น wealth ในตลาดทุนก็จะหนักหน่อยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่หนักกว่าเดิมอีก เพราะ wealth นะครับเอ่อเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของคนจีนไปอยู่ในอสังหา แล้วราคาอสังหาปรับตัวลง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย consumption นะครับตอนนี้ของทางประเทศจีน คนยังมีความไม่มั่นใจ saving ยังอยู่สูงอยู่ แล้วก็ตลาดทุนตลาดอสังหายังไม่ได้เอื้อมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย consumption ของจีนก็จะคนละแบบกับอเมริกา ก็จะสังเกตได้เลยว่าผลิตออกมาเยอะ คนในประเทศยังไม่ค่อยกล้าบริโภค สุดท้ายแล้วก็คือต้องเป็น export ออกมานะแต่ว่าในเรื่องนี้นะครับลงมาที่บ้านเรานะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าบ้านเรามีคนเปิดพอร์ตลงทุนจริงหลักแสนนะแต่ว่าส่วนใหญ่คนในประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนา มันก็ต้องลิงก์กับค่าแรงขั้นต่ำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรอบนี้ก็จะสังเกตได้ชัดว่ามันคาดการณ์ว่ามันจะเป็น boost มันจะเป็น boost ต่อการบริโภค แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็เลยมีการทำการศึกษาเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็มีการ track วัดระหว่าง nominal private consumption ซึ่งเป็นแกน Y นะครับกับในฝั่งของตัว minimum wage growth ซึ่งเป็นแกน X ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะให้มี impact จริงๆ ต่อการปรับขึ้นของ consumption นะถ้าจะเอาเอาให้เห็นแบบ impact จริงๆอ่ะนะครับต้องบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันต้องขึ้นเกิน สี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งรอบนี้อยู่ประมาณ สองถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ average นะครับก็ไม่ถึงสี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรอบนี้จะช่วยการบริโภคเยอะ ก็อาจจะไม่ได้สามารถพูดแบบนั้นได้นะครับแต่ถามว่าตอน Impact เยอะๆนะครับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยตอน Impact เยอะๆเนี่ยนะครับเราเคยมีการ track ข้อมูลในอดีตนะครับเราพบว่ามันมีผลต่อ consumption เยอะ แต่ต้องปรับขึ้นแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับถึงจะทำให้มันมีผลแบบนั้นนะครับซึ่งถามว่าในอดีตเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหมเคยนะครับดูอย่างในชาร์ตเนี้ยตอนสมัยเอ่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ย นะตอนนั้นเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามร้อยบาททั่วประเทศ นะครับอันนั้นเนี่ยเป็น Impact ที่เห็นได้ค่อนข้างชัด สะท้อนผ่านกำลังซื้อกลุ่ม Finance ก็ก็ดีกันขึ้นมานะแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกเป็นระลอกระลอกแต่จะสังเกตได้เลยว่า สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับที่จะมีผลในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย Impact รอบแบบนี้ มันแทบจะไม่ได้กระทบทั้งในเชิงบวกต่อ consumption แล้วลบผ่าน เอส จี แอนด์ เอ ของ Set อี พี เอส เลย น้อยมาก นะครับคือถ้าขึ้นแบบ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ค่อยได้มี Impact ทั้งในเชิงบวกและลบ อันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะครับ นะครับซึ่ง ไม่เป็นไรนะครับหน้าที่ของเราคือเราก็ทำการศึกษาต่อว่าอ่ะแล้วในรอบนี้ เราคิดว่า consumption อาจจะไม่ได้เห็นผลเยอะ นะครับหรือแม้กระทั่งที่จะบอกว่าตัว จี ดี พี ที่เราประเมินไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราประเมิน จี ดี พี ไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็ derive มาจากในฝั่งของตัว consumption ส่วนหนึ่งด้วยเนี่ย นะครับเราก็ต้องบอกว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบนี้เราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีการ revise up ตัว consumption และลิงก์ไปที่ จี ดี พี บ้านเราในปีหน้ายังไม่เห็นแบบนั้น ซึ่งในขณะเดียวกันในฝั่งของตัว sector นะครับเราก็พบว่า หุ้น นะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับที่จะมีผลต่อการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย นะครับนั่นก็คือ ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ นะครับจะส่งผลต่อ Set Index เนี่ยนะครับส่งในฝั่งของตัวกำไรนะครับประมาณลบ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขึ้นนะครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Set Index ก็จะมีดาวเอ้ยจริงๆมันประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โทษที เท่ากับว่า Set Index ก็จะมีผลกระทบเชิงลบฝั่งฝั่งของตัวค่าแรงเนี่ยประมาณลบ ศูนย์จุดห้า นะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรอบนี้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลต่อกำไรตลาดหุ้นประมาณลบ ศูนย์จุดห้า แต่ผมกำลังจะบอกว่าผมเชื่อว่าไม่น่าที่จะมีอันนี้คือในเชิงของ cost อย่างเดียวนะ แต่ในเชิงของรายได้ก็อาจจะบวกบ้างเล็กน้อยแต่ผมคิดออกว่าเน็ตออกมาแล้วเนี่ยลบไม่ได้เยอะไม่บวกแต่ลบไม่เยอะก็คือลบ ศูนย์จุดห้า ลงไป คือ at max เลยคืออันนี้เราคิดแต่ฝั่ง cost ผ่าน เอส จี แอนด์ เอ ผ่านคนผ่าน labor cost ก็คือลบ ศูนย์จุดสี่ ถึงลบ ศูนย์จุดห้า แต่จริงๆแล้วถ้า consumption มันค่อยๆช่วยขึ้นมาบ้างเนี่ยมันอาจจะเหลือลบ ศูนย์จุดสาม ลบ ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้อง downgrade earnings ของแต่ละ sector จากเรื่องนี้ เพราะผลกระทบไม่ได้เยอะ นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราก็ลองมาวิเคราะห์ sector ที่ผลกระทบสูงสุดซึ่งทุกคนพอทราบอยู่แล้วนะครับว่า sector ที่ กลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเพราะว่าเขามีการใช้แรงงานเยอะเนี่ยนะครับนั่นก็คือกลุ่มก่อสร้าง นะครับ โดยรอบนี้ กลุ่มก่อสร้างเนี่ยนะครับ เราเลยมีการ track ข้อมูลในอดีต สำหรับการค่อยๆทยอยปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาจากสามร้อย เป็นสามร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ต้องบอกว่า Impact น้อยมากดูจาก Share Price เนี่ย ก็วิ่งอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอา sector ที่ได้รับผลกระทบสูงสุดก่อนนะ คือ Impact ยังไม่ได้เยอะ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดไปเนี่ยเราจะพบว่าบริษัทพวกนี้ นะครับเขามีการจ่าย ค่าแรงงานเนี่ยสูงกว่าขั้นต่ำอยู่แล้ว นะครับสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ผลกระทบแต่จริงๆคือแทบจะน้อยมากเลยผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับผลกระทบเนี่ย นะครับแทบจะผมคิดว่าไม่ได้เห็นผ่านของตัว earnings มากนัก เพราะว่าขึ้นก็ขึ้น สองจุดเก้า และส่วนใหญ่ก็ขึ้นแบบ across the board ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในฝั่งของตัวกลุ่มค้าปลีก นะครับซึ่ง เรามาดูกันดีกว่าว่านอกเหนือจากนี้ นะครับเรามาดูกันในฝั่งของของกลุ่มตัวเอ่อเรามาดูในฝั่งของกลุ่มของค้าปลีกกันบ้าง นะครับสำหรับในฝั่งของตัวค้าปลีกเนี่ยนะครับผลกระทบนะครับที่พี่ทิพย์นะครับได้มีการทำตัวเลขออกมาให้เห็นเนี่ย นะครับเราพบว่า ถ้า มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรอบนี้นะครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Impact นะครับต่อกำไรของกลุ่มค้าปลีกเนี่ย จะอยู่เพียงแค่ประมาณลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลนะครับต่อ Impact ของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยประมาณลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้าดูทรงแบบนี้ผมเชื่อว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นมาในการ consumption ถึงแม้เราจะไม่ได้บูมาก แต่ถ้าดูจาก Impact ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมแทบว่าแทบมองว่ามันไม่ได้เห็นเลย เพราะว่าการซื้อหรือการบริโภคเนี่ยคง offset ได้แน่นอนคือถ้าสมมุตินะว่าโอ้มันไปกดประมาณเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ bottom line เนี่ยอันนี้แน่นอนการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำผ่าน same store sales growth ผ่านกำลังซื้อเนี่ยยังไงมัน offset ไม่ได้ แต่ถ้าดูอย่างเงี้ย นะครับก็ impact เฉพาะ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยประมาณลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อว่ายังไง impact ข้างบนเนี่ยมันกลบเกือบหมดในแง่ของกำลังซื้อ นะเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องนี้ นะครับเรามองว่าผลกระทบค่อนข้างที่จะจำกัดมากๆเลย นะครับสำหรับเรื่องของตัวค่าแรงขั้นต่ำ นะครับ แล้วก็ มากันในประเด็นอีกประเด็นนึงว่าถามว่าเอ้าแล้ว ถ้าเรามองไปในตีความแบบนี้ นะครับผมคิดว่าหุ้น นะครับกลุ่มหนึ่ง นะครับที่ได้ประโยชน์นะครับหุ้นกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรอบนี้ ผมแอบมองเป็นในฝั่งของตัว Energy Drink นะครับที่มันมี price sensitive อยู่ระหว่าง สิบถึงสิบสอง บาท นะครับแล้วก็วิ่งกันไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของทางโอสถสภา คาราบาว นะครับหรือแม้กระทั่งในฝั่งของ ตัว ในฝั่งของตัว Red Bull นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าจะหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย นะครับผมมองว่าผมให้น้ำหนักไปในฝั่งของ Energy Drink นะเพราะผมมองสองมุมมุมหนึ่งเลยคือ Energy Drink เนี่ยจะมี segment ของคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มก่อสร้าง นะครับกลุ่มกลุ่มก่อสร้างกลุ่มแรงงาน นะครับซึ่ง การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ นะครับเอ่อถ้าเขา boost นะครับเช่นแต่เวลาคุณต้องดูก่อนอย่างนี้นะว่าพวกบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ยบางบริษัทที่เป็น top top ที่ list ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยอย่างชอการช่างอย่าง Stecon อย่าง Eaton อย่างเงี้ยมันจ่ายค่าแรงขั้นต่ำสูงกว่าอยู่แล้วแต่ในเชิงของ subcontractor ก็อันไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นในฝั่งของแรงงานขั้นต่ำอยู่ในแง่ของ subcontractor นะเพราะว่าเขาต้องมีการ sub ต่อเรื่อยๆ sub ต่อเรื่อยๆเนี่ยก็บางบริษัทก็ยังใช้แรงงานขั้นต่ำอยู่ซึ่งบริษัทต่างๆเหล่านี้กลุ่มคนต่างๆเหล่านี้แน่นอนครับเขา พวกพี่ๆที่ใช้แรงงานเนี่ยเขาก็บริโภค energy drink เนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็นทุกวันอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่ามาภูมิภาคไหนใช้ใช้แบรนด์ไหนเป็นพิเศษแล้วกันอันนี้อันนี้เราเราเราไม่ได้บอกมาพุ่งไปที่ประเด็นนั้น แต่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้านะครับเอ่อตัวแล้วก็คือเรามีการแชร์ข้อมูลจากในอดีตด้วยนะว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับ Energy Drink เนี่ยเป็น product ที่เห็นยอดของ consumption ที่มันฟื้นขึ้นมา อ่ะถ้าสมมติคุณไปเปรียบเทียบแบบว่าเอ่อ ไปเปรียบเทียบกับ ซี อาร์ ซี อย่างเงี้ย Hardline อย่างเงี้ยโอ้โหมันคนละ segment เนาะไปเปรียบเทียบกับ ซี พี เอ็น อย่างเงี้ยโอ้ผมว่ามันยากนะครับเพราะว่าเวลาเล่นในฝั่งของตัวกลุ่มค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของตัวต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่เรื่องของการใช้แรงงานเรื่องของเกษตรเป็นส่วนใหญ่ นะคุณอาจจะเอาไปวัดกับการซื้อของหรือการบริโภคแบบกินร้านอาหาร high-end ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันคนละเรื่องกันเลยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยแต่ Energy Drink เนี่ยมันมี price sensitive กับเรื่องนี้เยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าเราจะหาหุ้น นะที่ได้ประโยชน์ นะครับจากเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับผมมองเป็นโอสถสภาจริงๆคือผมว่าได้หมดคาราบาวก็ได้โอสถสภาก็ได้แต่ว่าเอ่อเรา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  cover แค่โอสถสภา นะครับเราก็เลยมองว่าโอสถสภาน่าจะเป็นตัวที่เอ่อได้ประโยชน์สำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมา นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เรามองว่าสามต้นทุนตอนแรกเนี่ยเราพูดว่าต้นทุนเดียวนะครับที่มันมีโอกาสในการปรับตัวลงที่มันจะเป็นบวกเนี่ยนะตอนที่เราออก paper ไปเมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนไอ้โทษที เดือนก่อนเนี่ย นะครับเราพูดถึงเฉพาะต้นทุนในฝั่งของตัวแก๊ส แอล เอ็น จี นะครับสีเทาเนี่ย ซึ่ง นี่อันนี้ผมพูดสมัยนี้เลยสมัยปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตอนทรัมป์มาเนี่ยแก๊ส แอล เอ็น จี เนี่ยร่วงลงมาจากสองร้อยสี่สิบหกเป็นสองร้อย แต่คุณเห็นไหมครับว่า gross profit margin ของทั้งคาราบาวและโอสถสภาคาราบาวก็คือสีเขียวโอสถสภาคือสีเหลืองเห็นไหมครับว่ามันบวกขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เนี่ย นี่แค่ต้นทุนแก๊สที่มันลงนะ แก๊สลงเนี่ย นะแก๊สเนี่ยคิดเป็นเพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ล่าสุดข้อมูลใหม่ที่เราได้มาผ่านบริษัทน้ำตาลบริษัทหนึ่งที่เราคุยกับเขา แล้วก็เศษแก้ว นะครับเราคุยผ่านบริษัทน้ำตาลบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัท listed แล้วเราคุยผ่านบริษัทเศษแก้วที่เราดูข้อมูลผ่านตัว Opp Day ของบางกอกก๊าซครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยทั้งสองบริษัทเนี่ยมองเรื่องของสองต้นทุนนี้ลงเหมือนกัน นั่นก็คือน้ำตาลลง เศษแก้วลงแล้วถ้า แอล เอ็น จี ลงอีก สามต้นทุนนี้คิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพนะครับว่าเฮ้ยตอนแรกสุดเลยนะครับเราเราออกบทวิเคราะห์เนี่ยเราก็มองว่าแค่ แอล เอ็น จี แต่ปรากฏว่าช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการทำการบ้านข้อมูลนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับเฮ้ยแล้วมันมีตัว anti commodity หรือว่าตัวอื่นที่มันมีโอกาสในการปรับตัวลงไหมปรากฏว่า สิ่งที่เห็นเลยคือ พอสองอย่างนี้ลงเราค่อนข้างมีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับการ call แล้วเพราะตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ย แอล เอ็น จี เล่น cost ฝั่งเดียวมันน้อยเกินไปหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่ครับ เรามีการพูดคุยแล้วก็อัปเดตในฝั่งของหลายๆบริษัทที่เขาใช้น้ำตาลหรือผลิตน้ำตาลเลยหรือทำเศษแก้วนะครับปรากฏว่า cost เนี่ยนะครับ ดูอย่างนี้อย่างตัวเศษแก้วเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล เอ็น จี เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆกันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับซึ่งมันน่าจะลงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเฉลี่ย นะครับแล้วก็ลงรายละเอียดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าไอ้พวกนี้ลงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ cost of goods sold ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหปรากฏว่ากำไรเนี่ยบวกขึ้นมา เนี่ยดูอย่างนี้ cost to cost of goods sold นะแล้วก็ to sales นะ net incremental ขึ้นมาเนี่ย นะครับกำไรบวกขึ้นมาเกือบเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยปริยายนะทุกคน คือรายได้ไม่ต้องโต แต่ถ้าไอ้สาม cost เนี้ยลงเฉลี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีนะทั้งเราไม่ได้บอกว่าลงแรงเลยนะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้แรงนะอย่าง แอล เอ็น จี เมื่อกี้ตอนทรัมป์มาเนี่ยลงไป ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะอันเนี้ยเราให้ลงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทั้งสามอย่างเนี้ย incremental net ขึ้นมามันถือว่าเยอะนะ เออเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเรื่องก่อสร้างแรงงานเพราะว่าต้นปีหน้าเนี่ยก่อสร้างมาแล้ว นะโปรเจกต์ก่อสร้างที่มันหายไปปีกว่าเนี่ยต้นปีหน้าเนี่ยกลับมาแล้ว นะครับแล้วก็การหุ้นค่าแรงขั้นต่ำผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าผมจะหาหุ้นสักธีมหนึ่งได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ Energy Drink เลยครับ นะครับผมคิดว่าเป็น Energy Drink นะครับแล้วเราก็แนะนำนะครับให้ทยอยสะสมต่อเนื่องนะครับราคาหุ้นอาจจะมีการปรับตัวบ้างแล้วก็ย่อบ้างนะแต่ว่าเราทำราคาเหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับซึ่งโอสถสภาเนี่ยเป็นหุ้นในฝั่งของกลุ่ม เอฟ แอนด์ บี ที่เรา cover ตอนนี้นะครับที่ถูกเกือบที่สุดนะ นะครับถูกเกือบที่สุด พี อี อยู่ต่ำ ยี่สิบ แล้วนะครับลบ หนึ่งจุดห้า standard deviation ลงมานะครับเราก็เลยมองว่าวันนี้หุ้นแนะนำของเราก็คือเป็นตัว โอ เอส พี หรือว่าตัวโอสถสภา